งดงาม ดุจดังดอกไม้ สดใสชื่นใจเมื่อยามได้ยน งามกิริยา ทุกเวลาทุกแห่งหน จิตใจ อ่อนโยนของแม่ช่างงดงาม มั่นคง ดุจดังภูผา ปะทะลมแรงหยุดพายุให้บางเบา แม่คอยป้องกันให้เรื่องร้ายบรรเทาดุจดังขุนเขา ป้องเมืองให้พ้น ภัย
นับแต่วันอภิเษกเป็นเอกอัครราชินีล่วง66ปีพระภูมิจึงลับลาคู่พระนวมินทร์คู่แผ่นดินสยามา คู่เกล้าสี่เจ้าฟ้า ปกเกศาพสกนิกร อุ้มไทยไว้ทั้งผองดังอุ้มท้องชโลธรโอบฟ้าอุ้มสาครด้วยมือแม่ แผ่คุ้มภัย จึงทรงเป็นยิ่งกว่าบรมราชินีใดล่วงกาลที่ผ่านไปส่งงานไว้ดุจพันปีพระชนนีพันปีหลวงคือพันดวงสสิสี พันกรกอบกรณีพระบารมีจึงยืนนาน90ทิพพรรษามิ่งมหามงคลการไตรรัตน์จงบันดาลพรพิสารดับประสงค์น้อมถวายพระพรชัยถวายใจใต้บาทบกถวายภักดิ์จักรีวงศ์ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ประพันธ์โดยนางนภาลัยสุวรรณธาดาด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะจิตอาสามูลนิธิพระพุทธศรีสัพพัญญูจิตอาสานครสวรรค์ออกจิตอาสาตำบลหนองปลิงอาสาสมัครสาธารณสุขประจำชุมชนเขาโรงครัวจังหวัดนครสวรรค์
อันพระคุณแม่นับคณา เกินกว่า อยากหา ไหน พระสุธาที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าแม่ นี้ รวมแผ่นฟ้า มหา นาที พระคุณแม่นี้มากเสียยิ่งกว่า ยามแม่อุ้มท้องแสนทรมานเมื่อลูกเกิดมา แม่นั้นยินดี ยามหนาวลูกนอนแม่ซ่อนอกไว้ ยามร้อนผิวกายแม่ใช้พัดวี ยามหิวกระไดแม่ให้ห่วงหา ป้อนน้ำข้าวปลาลูกแสนเปรมปรีพระคุณแม่นั้น อนันต์เหลือที่ผู้ใด จะมี เสมอเหมือนได้ แม่ทนอ่อนล้า เลี้ยงมาจนใหญ่ แม่ยอมเหนื่อยกายหาเงินส่งเสียให้เรียน จงอย่าลืมคิดทดแทนคุณท่าน ก่อนบั้นปลาย แม่เปรียบดังเหมือนร่มใส ใบแก่ แผ่เนื้อเสียน ไว้ผ่านพ้นสักวัน คงเปลี่ยน ผู้คนหมื่นแสน ทั่วแดนนับล้าน แต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียว